ครับสวัสดีครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ สืบเนื่องจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไข ปัญหาหนี้สินของภาคประชาชนรายย่อยนะครับเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับเราได้มีการประชุมกันในวาระแรก แล้วก็เราได้มีความชัดเจนใน เรื่องของการปฏิบัติ ในส่วนที่เป็นหนี้ของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.นะฮะซึ่ง ผมต้องกราบขอบพระคุณท่าน ปลัดลวรณแสงสนิทนะครับแล้วก็ท่านผู้จัดการกองทุนกยศ.ที่ได้กรุณาทำการบ้านมาอย่าง จริงจังนะครับจนกระทั่งสามารถที่จะนำเสนอให้กับที่ประชุมในวันนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ท่าน ปลัดลวรณเนี่ยครับท่านมารับหน้าที่ปลัดกระทรวง ก็เป็นประธานของกยศ.โดยความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ท่าน ดำเนินการจริงจังในเรื่องนี้จนกระทั่งมีความสำเร็จเนี่ย ผมก็จะขออนุญาต ได้เรียนว่า อยากให้ ความชัดเจนตรงนี้นะครับ ไปถึงผู้กู้กยศ. ทุกๆรายนะครับทั้งรายที่ ได้จบการศึกษาไปแล้วและกำลังทำงานอยู่แล้วก็ กำลังเริ่มดำเนินการที่ชำระหนี้ รวมทั้ง เหล่า นิสิตนักศึกษานะครับซึ่งก็อาจจะเป็นผู้กู้อยู่ในช่วงนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ใช้เงินเนี่ยนะครับในการที่จะ ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาเนี่ย ก็อยากให้ท่านได้ ทราบความชัดเจนในเรื่องนี้ด้วยเพราะในไม่ช้าเนี่ยท่านก็จะมาเป็นผู้ที่จะ ชำระคืนเงินกู้ ภาระในการคืนเงินกู้ที่แต่เดิมนั้นเนี่ย อาจจะมี อัตราเบี้ยปรับตามกฎหมายเดิมที่สูงนะครับและทำให้ ผู้ที่เป็นลูกหนี้กยศ.จำนวนหนึ่งเนี่ย เผชิญความยากลำบากในการหาเงินมาชำระคืนให้เป็นไปตามแผนชำระหนี้เนี่ย แล้วก็ต้องเผชิญกับเบี้ยปรับในอัตราที่สูงเนี่ย กฎหมายใหม่เนี่ยครับได้ปรับ ในเรื่องของดอกเบี้ยเบี้ยปรับลงมาอย่าง มากมายนะครับซึ่งจะทำให้ยอดคงค้างของท่านเหล่านั้นเนี่ยมียอดที่ลดลงความสามารถในการชำระหนี้ของท่านก็จะดีขึ้นผมถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับอยากให้ทั้งสถาบันการศึกษา ทั้งผู้กู้เนี่ยครับได้รับทราบตรงนี้ชัดเจนแล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันนะฮะว่ากยศ.พร้อมที่จะทำงานร่วมกับท่านเพื่อให้ ภาระหนี้ที่ท่านมีอยู่และมีความทุกข์ใจอยู่รวมทั้งผู้ค้ำประกันด้วยนะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดในรอบปีของผมเลยก็ว่าได้นะครับจะขออนุญาตด้วยกราบเรียนท่านปลัดกระทรวงคลังนะครับท่าน ปลัดลวรณแสงสนิทครับขอบพระคุณครับ
ครับขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้คณะกรรมการของท่านกิตติรัตน์คือคณะกรรมการที่มาดูเรื่อง แก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าหนี้ของกยศ.ก็เป็น ส่วนหนึ่งของหนี้ครัวเรือนที่มีความสำคัญนะครับ จะขอเรียนว่าตั้งแต่กฎหมายใหม่ของกยศ.ออกมานะครับวันนี้ ระเบียบ กฎหมายลำดับรองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยได้มีการ ออกประกาศแก้ไขหมดแล้วนะครับวันนี้เราพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าคำนวณใหม่นะครับ recalculation นะครับคือลำดับในการตัดหนี้สมัยก่อนถ้า ในการผ่อนชำระกับกยศ.เนี่ยเราจะเริ่มจากหนี้ที่ผิดชำระดอกเบี้ยที่ผิดชำระนะครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็เงินต้น ลำดับการตัดเงินที่ผ่อนมาจะเป็นแบบนี้แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญก็คือ จากนี้ไปถ้าลูกหนี้ผ่อน เงินเข้ามาเนี่ยนะครับลำดับการตัดจะตัดที่เงินต้นก่อน แล้วก็ดอกเบี้ยเกิดขึ้นใหม่และถึงจะไปตัดดอกเบี้ยค้างชำระ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเงินต้นเนี่ยมันจะลดลงรวดเร็วมากนะครับแล้วก็อย่างมีนัยสำคัญ อันนี้ จะเกิดขึ้นการ recalculation นะครับการคำนวณใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นกับลูกหนี้ทุกรายที่ยังเป็นลูกหนี้กับเราอยู่ณวันนี้นะครับหลังจากที่กฎหมายใหม่ มีผลบังคับใช้แต่ว่าลูกหนี้ของเราวันนี้มีอยู่ประมาณ 3,500,000 รายนะครับซึ่งต้องมีการแก้ไขในระบบของกยศ.ระบบหลักของกยศ.เลยนะครับเพราะว่าลำดับมันอันนี้เราเปลี่ยนแปลงในระบบที่เป็นสาระสำคัญเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราจะคำนวณใหม่ทั้งหมดทุกรายนะครับทีนี้ผลที่เกิดขึ้นนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยลูกหนี้ที่ ผ่อนมาแล้วเนี่ยการคำนวณใหม่เนี่ยจะคำนวณใหม่ไปตั้งแต่วันแรกที่เริ่มผ่อนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นผลว่าภาระหนี้จะลดลงอย่างชัดเจน แล้วก็มันจะเกิดผลอย่างนี้ครับ ลูกหนี้ที่ผ่อนมาแล้วเมื่อคำนวณใหม่เนี่ยหนึ่ง จะเจอกลุ่มที่ยอดหนี้ลดลงอย่างชัดเจนอย่างที่ผมเรียนไปแล้วสองอาจจะมีบางกลุ่มนะครับที่ ยังผ่อนอยู่ยังคิดว่าผ่อนไม่หมดแต่คำนวณใหม่แล้วมันหมดเลยปรากฏก็ปิดได้เลยอันนี้ก็จะปิดอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีหนี้ไม่สูงมากนักนะครับคำนวณใหม่อาจจะหักกลบลบหนี้กันได้เลย ส่วนที่จะต้องไปดูกันเพิ่มเติมต่อไปก็คือหลังจากที่กฎหมายใหม่เราใช้มาเนี่ยครับอาจจะมีลูกหนี้ที่ระหว่างทางเนี่ย ปิดยอดไปอันนี้ทางกยศ.ก็จะตามไปคำนวณให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าที่ท่านผ่อนมาปิดไปเนี่ยมันถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรแล้วก็จะมีการดำเนินการให้ถูกต้องต่อไปนะครับทีนี้ ความเร่งด่วนของการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากระบบหลักของกยศ.ต้องใช้เวลาในการพัฒนาประมาณ5เดือนนะครับซึ่งเราก็มองว่านานเกินไป เราจะมีการสร้างซอฟต์แวร์สำเร็จรูปขึ้นมาอย่างง่ายนะครับและจะคำนวณด้วยมือให้ก่อนเลยนะครับในกลุ่มลูกหนี้ที่มีความเร่งด่วนคือกลุ่มที่อยู่ ในกรมบังคับคดีกำลังดูแลอยู่ลูกหนี้ที่มีการ ฟ้องอายัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่อยู่ในชั้นของกรมบังคับคดีเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ถูกนำมา คำนวณใหม่ด้วยมือก่อนแล้วนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้มีประมาณ 46,000 รายนะครับก็จะมีการดำเนินการให้เสร็จภายใน เดือนธันวานี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ได้กับลูกหนี้กลุ่มนี้นะครับส่วนอีกกลุ่มที่2ครับจะมีกลุ่มของกลุ่มที่ จะหมดอายุความในเดือนมีนาคม นะครับก็ กลุ่มนี้มีประมาณสัก 40,000 รายเช่นเดียวกันกลุ่มนี้ก็จะถูกนำมาคำนวณใหม่ด้วยมือเช่นเดียวกันนะครับว่ายอดหนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้ท่านเข้ามา ดูยอดหนี้ใหม่แล้วมาปรับโครงสร้างหนี้กับกยศ.ใหม่ดีไหมแล้วมาตกลงกันใหม่ว่ายอดหนี้ที่มันเกิดขึ้นที่มันเหลืออยู่ปัจจุบันเนี่ยเราจะ ผ่อนชำระกันอย่างไรดีให้มัน เป็นไปได้ตาม กำลังของลูกหนี้นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่กยศ.จะดำเนินการทำให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราทำ ด้วยมือได้เร็วกว่าที่เราคิดเนี่ยเราจะดึงลูกหนี้ที่เหลืออื่นๆมาทำด้วยมือให้ได้มากที่สุดก่อนที่ระบบ ทำด้วยระบบมันจะเสร็จนะครับเราอยากให้ลูกหนี้เนี่ยเห็นยอดหนี้ใหม่ที่เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดครับซึ่งคิดว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับลูกหนี้กยศ.ทุกท่านนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆไปกว่านี้ อาจจะต้องขอให้ทางผู้จัดการเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับเผื่อมีตรงไหนที่ผมยังขาดตกบกพร่องเชิญครับ
ครับ วันนี้กยศเรานะครับขอยืนยันนะครับว่า ลูกหนี้ทุกคนจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายครับลูกหนี้ที่ยังมีสถานะเป็นลูกหนี้เราหลังจากวันที่พรบมีผลตั้งแต่วันที่พรบมีผลบังคับนะครับจะได้รับสิทธิตามกฎหมายทุกคนนะครับ ทุกคน เมื่อมีการ ปรับโครงสร้างหนี้แล้วนะครับ ปัญหาของเราคือผู้ค้ำประกันเดิมที่มีภาระอยู่เนี่ยเมื่อปรับโครงสร้างหนี้แล้วทุกคนจะได้รับการหลุดพ้นจากภาระค้ำประกันครับ ดังนั้นตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับเราจะเปิดให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ครับและเมื่อลูกหนี้เข้ามาเซ็นเรียบร้อยแล้ว ผู้ค้ำประกันก็เป็นอันหลุดพ้นความรับผิดนะครับ ทีนี้ลูกหนี้ที่จะเข้ามาทำการปรับโครงสร้างหนี้ของเราเนี่ยครับมีหลายแสนคนนะครับ เบื้องต้นเราจะเปิดที่กรุงเทพมหานครก่อนแล้วก็ตามภูมิภาคต่อๆไปนะครับยืนยันว่าทุกคนสามารถที่จะเข้ามาใช้สิทธิ์ได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
มีคำถามไหมครับ
ลูกหนี้อะครับ ที่เราจะคิดคำนวณใหม่เนี่ย คนที่จ่ายไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ใช่ไหมคือจะนับตั้งแต่วันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ถูกต้องไหมครับ
ขออนุญาตอธิบาย คือกฎหมายใหม่เนี่ยมีผลในวันที่ 20 มีนาคม 2566 นะครับ เพราะฉะนั้น รายที่ปิดบัญชีไปแล้วก่อนหน้านั้น จะด้วยการที่ชำระคืนครบ นะครับไม่ว่าจะผิดชำระบ้างหรือว่าไม่ผิดเลยนะครับแต่ว่า ชำระคืนครบจนปิดบัญชีไปแล้วเนี่ย และรายซึ่งอาจจะ มีความ ลำบากในการปิดบัญชีคือ ผู้ค้ำประกันอาจจะต้องมาดูแลนะครับหรือว่าอาจจะต้องใช้หลักทรัพย์ในการที่จะจบภาระหนี้เนี่ยแต่ปิดบัญชีไปแล้วก่อนวันที่กฎหมายมีผล นะครับอันนั้นเนี่ย ก็ต้องขอบคุณ ท่านลูกหนี้กยศในกลุ่มนั้นนะครับแล้วก็ขอแสดงความเห็นใจกับรายต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าในการปฏิบัติตามกฎหมายเดิมนั้นเนี่ยมันมีความยากลำบากตรง อัตราดอกเบี้ยปรับนะครับกับแผนการชำระหนี้ ทีนี้ในกลุ่มที่เมื่อกฎหมายมีผลในวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ การปฏิบัติใหม่อย่างที่ท่านปลัดรวรนแสงสนิทได้เรียนนะครับ ในเรื่องของอัตราเบี้ยปรับเนี่ยมันถูกแก้ไข ดังนั้นการที่จะคำนวณกันใหม่เนี่ยนะครับ เราจะคำนวณย้อนไปเลยนะฮะแม้ท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้กู้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกฎหมายเก่าเนี่ย แต่ในนาทีที่กฎหมายใหม่มีผลในวันที่ 20 มีนาเนี่ยท่านยังคงไม่ได้ปิดบัญชีอยู่เนี่ยก็จะมีการคำนวณ ย้อนไปเลยในการคำนวณย้อนไปเลยนั้นเนี่ยบางรายอาจจะมีการผิดชำระหนี้บ้างเพราะว่าความจำเป็นในเรื่องของรายได้มันไม่เพียงพอนะครับก็อาจจะเผชิญกับเบี้ยปรับในอัตราที่สูงเนี่ย การที่คำนวณตามกฎหมายเดิมอาจจะทำให้ท่านยังคงดูเหมือนมีหนี้ค้างๆอยู่เยอะเพราะว่าตัดเท่าไหร่ไม่ถึงเงินต้นสักที แต่ในเมื่อใช้วิธีการคำนวณตามกฎหมายใหม่อย่างที่ท่านผู้จัดการได้เรียนนะครับ ยอดหนี้ที่ปรากฏตามการคำนวณใหม่เนี่ย อาจจะลดลงจากเดิมเป็นจำนวนมากๆทีเดียวนะครับ แล้วก็เรียนว่าถ้าหากว่าลดจนมากขนาดที่ว่า จำนวนที่ท่านชำระมาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเกินไปนะครับทางกยศจะคืนเงินจำนวนนั้นให้ท่านเหล่านั้นนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เรียนว่ากยศพร้อมปฏิบัติตามกฎหมายอย่างจริงจังเลย นะซึ่งผมขออนุญาตได้กราบขอบพระคุณท่านประธานกยศและท่านผู้จัดการกยศอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า งานที่ท่านทำเพื่อความชัดเจนตรงนี้มัน ไม่ใช่ง่ายนัก และในกลุ่มที่ อาจจะมีนะครับว่าหลังจากวันที่ 20 ที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วปรากฏว่า รอยต่อของกฎหมายใหม่นะครับมีการดำเนินการ ให้เกิดการปิดบัญชีทั้งก้อนบ้างนะครับหรือว่า มีการดำเนินการที่จะต้องเอา เรียกร้องจากผู้ค้ำประกันหรือการนำทรัพย์สินมาชำระคดีเพื่อปิดเนี่ยนะครับ ทางกยศจะทบทวนการปฏิบัติตรงนั้นเสียใหม่นะครับแล้วก็ดูให้ท่านได้รับสิทธิ์ ที่จะชดเชยคืนกลับไปนะครับเพราะฉะนั้น รายเหล่านั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านคลายกังวลนะครับว่าตอนจังหวะรอยต่อนั้นน่ะมันมีความผิดพลาดได้ว่าแม้กฎหมายใหม่มีผลแล้วนะแต่ว่าการปฏิบัติเนี่ย ของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นคู่สัญญาของกยศก็ดีนะครับเขายังคงดำเนินการตามความเข้าใจเดิมของเขาตรงนี้ก็จะแก้ไขให้นะครับ
สอบถาม กรณีที่เราจะ นับมือคนที่อยู่ระหว่างการบังคับคดีอะครับ ในระหว่างนี้เราจะประสานไปทางกระทรวงยุติธรรมเพื่อชะลอการบังคับคดีด้วยไหมครับ
ครับก็ทางท่านปลัด ลวรนนะครับและท่านผู้จัดการเนี่ยประสานไปที่กรมบังคับคดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น รายที่ เรียกว่าอะไรอ่ะถึงขั้นมีการยึดทรัพย์แล้วอาจจะรอขายทอดตลาดอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะ ระงับและรอ อะไรรอผลการคำนวณยอดหนี้ใหม่ให้ถูกต้อง นะครับซะก่อนจึงจะดำเนินการใดๆแล้วเราเชื่อว่ารายเหล่านั้นนะเมื่อคำนวณยอดหนี้ใหม่กันแล้วเนี่ยนะครับ ความจำเป็นในการที่จะดำเนินการถึงขั้นว่าจะต้องนำทรัพย์สินไปขายเนี่ย น่าจะแทบไม่มี นะเพราะว่ายอด หนี้เนี่ยจะลดลงไปเป็นนั้นมากเลย รายที่ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการเช่น เพิ่งเริ่มฟ้องอะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่าจะต้องเข้าสู่การฟ้องร้องมิฉะนั้น จะขาดอายุความอย่างที่ท่านประธานได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ ทางกยศ.จะเร่งดำเนินการให้ได้ยอดหนี้ใหม่ นะครับเพื่อที่จะใช้เป็นฐานในการดำเนินการต่อไปกยศ.ไม่มีความประสงค์นะครับที่จะ ไปดำเนินการค้าความอะไรกับผู้กู้แต่ว่า หน้าที่ท่านต้องทำมิฉะนั้นมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าขาดอายุความ ดังนั้นการที่จะไม่ให้เกิดการขาดอายุความนะครับทำได้ไม่ยากนะครับโดยที่ทางกยศ.เนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการ ฝ่ายผู้ให้กู้นะครับว่า จะมีการ ขยายอายุความได้แล้วเพียงแต่ว่าผู้กู้เนี่ยต้องให้คำยินยอมเพราะว่ามันเป็นข้อที่ระบุในกฎหมายนะครับคนที่จะมาให้คำยินยอมได้เนี่ยต้องเป็นตัวผู้กู้เองเท่านั้นผู้ค้ำประกันมายินยอมแทนก็ไม่ได้ นะฮะในขณะที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะประสานไปว่าเข้ามาให้คำยินยอมเถอะเพราะท่านพร้อมจะขยายอายุความให้แล้วจะได้ไม่ต้องดำเนินคดีกันเนี่ยครับก็ปรากฏว่ามีคนซึ่งมาให้คำยินยอมเนี่ยในจำนวนที่ไม่มากนักนะครับไม่ถึงร้อยละ3ร้อยละ4เข้าใจว่าในกลุ่มที่ร้อยละ90กว่าที่ไม่เข้ามาให้คำยินยอมเนี่ย เพราะว่าไม่กล้าแม้แต่จะแกะซอง จดหมายซองเอกสารซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากกราบรบกวนท่านสื่อมวลชนว่าได้โปรดสื่อไปถึงเขานะครับว่า แกะมาเถอะครับ นะฮะแล้วก็การมาให้คำยินยอมเนี่ยมันจะขยายเวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาได้ เป็นไปได้มันเหมือนกันนะที่บางคนอาจจะบอกว่าก็จะไปยินยอมเลยให้มันขาดอายุความไปเถอะเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ทางท่านผู้จัดการเองนะครับแล้วก็ทีมงานของกยศ.เองเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำงานไม่ให้เกิดการขาดอายุความ ดังนั้นถ้าไม่มีทางเลือกท่านไม่มาให้คำยินยอมวิธีการที่ไม่ให้ขาดอายุความก็คือต้องฟ้องร้อง นะฮะแล้วก็ต้องบังคับคดี ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เพียงแต่ท่านให้คำยินยอมมาว่าจะขยายอายุความกันนะครับแล้วก็มาชำระเงินเล็กๆน้อยๆอาจจะหลักไม่กี่บาทเนี่ยนะครับก็สามารถขยายอายุความไปได้ถึง10 ปีด้วยซ้ำนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เรียนว่าผมคิดว่านี้เป็นข่าวดีเมื่อคืนนี้ได้มีโอกาส กราบเรียนแนวทางนี้ให้ท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้ฟังนะครับท่านก็บอกว่าท่านตื่นเต้น แล้วท่านก็จะช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่จบไปแล้วว่าอย่าทุกข์ใจ ว่าถ้าหากในอดีตเนี่ยมันมีช่วงที่ท่านจ่ายไม่ได้แล้วเบี้ยปรับมันสูงเนี่ยกลับมาแก้ไขกันนะครับยอดหนี้ใหม่เนี่ยจะต่ำอย่างน่าประทับใจทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าจ่ายมาคืนแล้วนะครับมาเกินแล้วได้คืนครับครับ ชัดไหม <coughs> แล้วหุ้นขึ้นยัง
ท่านอยากรู้มูลหนี้เหมือนเมื่อวานเลย ท่านผู้จัดการสามารถบอกได้ไหมมูลหนี้ปัจจุบันเท่าไหร่กยศ
บวกค้างเดิมบวกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับเราปล่อยกู้ไปแล้วประมาณ 700,000 ล้านบาทนะครับสำหรับผู้กู้ประมาณ 7 ล้านคนนะครับวันนี้ยังมีผู้กู้ที่อยู่ระหว่างปิดบัญชีไปแล้วประมาณ 2 ล้านคนนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการเรียนอีกประมาณ1,300,000 คนนะครับอีก3,500,000 คนอยู่ระหว่างการผ่อนชำระมีภาระหนี้อยู่ที่ประมาณที่ยังหมุนเวียนอยู่นะครับประมาณ 400,000 กว่าล้านบาทครับ
400,000 ล้าน
ครับ
ใน400,000 ล้านเนี่ย มีอยู่ในกรมบังคับคดีเท่าไหร่
400,000 ล้านนี่นะครับเราอยู่ในกรมคดีอยู่หลายหมื่นคดีนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วยอด1คนในยอดหนี้เฉลี่ยกันอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทนะครับ ทีนี้เราขอยืนยันนะครับว่าวันนี้กยศทำสิ่งที่ทำเพื่อลูกหนี้นะครับคือวันนี้เรางดการยึดทรัพย์ ชะลอการฟ้องแล้วก็ชะลอการขายทอดตลาดนะครับลูกหนี้ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่ากยศเราพยายามทำทุกอย่างที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของลูกหนี้ทุกคนครับ
หลายหมื่นคดี ต่อราย 1.2 หมื่นบาท
1.2 แสนครับ
1.2 แสนบาท คูณให้ได้ไหมคะ ถ้าไม่คูณนี่คูณผิดนะ ถ้าไม่คูณเราคูณผิดแน่นอน
เราอยู่ที่ประมาณ
ให้คำนวณให้ไงคะ ไม่คำนวณนี้มันไม่ตรงกันแน่นอน เราไปคำนวณเองอ่ะ
40,000 คนคนละ 120,000 บาทครับท่าน
ประมาณ
ก็ประมาณ 48,000 ล้าน
จากวันนี้ลูกหนี้กยศต้องทำตัวยังไง มีขั้นตอนไหม 1 2 3 4 ที่จะเข้าร่วมโครงการ
ครับ
คำนวณหนี้ใหม่
ในส่วนของลูกหนี้นะครับจริงๆแล้ววันนี้ ในเรื่องของการคำนวณยอดหนี้ใหม่เนี่ยเป็นหน้าที่ของกยศอยู่แล้วที่จะดำเนินการนะครับ ถ้าลูกหนี้ที่วันนี้ผ่อนอยู่ปกติไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้แล้วก็ยังผ่อนไหวนะครับก็ขอให้ผ่อนต่อไปเพื่อให้โอกาสส่งมอบโอกาสให้กับน้องๆ แต่ถ้าใครที่วันนี้ผิดนัดชำระหนี้แล้วก็รู้สึกว่ายอดหนี้มันผ่อนแล้วมันไม่ไหวนะครับเราเปิดโอกาสให้ปรับโครงสร้างหนี้นะครับ เรา ต้นปีหน้าเราจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้และผู้ค้ำประกันก็จะหลุดพ้นความรับผิดครับ
ติดต่อที่
กยศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมายความว่าลูกหนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะลูกหนี้ปกติไม่ต้องดำเนินการอะไรเลยตอนนี้
ใน ถ้ายังชำระหนี้ไหวอยู่เป็นปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะจ่ายได้ก็ชำระเป็นปกติถ้าใครคิดว่าตัวเองมีความสามารถที่จะจ่ายได้มากกว่าที่เคยตกลงไว้นะครับก็มาปิดบัญชีเลยหรือจ่ายมากกว่านั้นก็ได้ครับ
ได้
ตอนนี้ไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายเป็นรายปีนะครับวันนี้เราสามารถที่จะจ่ายเป็นรายเดือนหรือเป็นรายวันก็ได้เพราะเราสามารถจะจ่ายเงินผ่านแอปกยศ Connect นะครับลูกหนี้เพียงแต่เปิดมือถือแล้วก็ชำระเป็นรายวันวันละ10 บาท20 บาทได้หมดเลยครับ
เมื่อคำนวณหนี้ใหม่มูลหนี้ทั้งหมด เท่าไหร่นะคะตะกี้
400,000 กว่าล้านครับ
400,000 ล้านจะเหลือประมาณเท่าไหร่
อันนี้เวลาคำนวณยอดหนี้ใหม่เนี่ยครับมันต้องมาดูว่า เงินที่ลูกหนี้จ่ายลูกหนี้เรามีหลายแบบนะครับรายที่ผิดนัดชำระหนี้ไม่ผิดนัดเลยผิดนัดชำระหนี้น้อยผิดนัดชำระหนี้มากบางคนก็มีการจ่ายเบี้ยปรับมาแล้วมากจ่ายเบี้ยปรับมาแล้วน้อยนะครับแต่หลักการของเราคือจะนำเงินทุกคนของทุกคนเนี่ยนะครับมาคำนวณใหม่ตั้งแต่ day one ที่เขาเริ่มกู้ อย่างบางคนเนี่ยเริ่มกู้ในปี 2550 เคยจ่ายมาแล้ว 40 ครั้งนะครับวันนี้ หลายครั้งมันอาจจะถูกตัดเป็นเบี้ยปรับ วันนี้เราจะกลับมาคำนวณใหม่ตั้งแต่ day one คือตั้งแต่ปี 2550 ที่เขา มีภาระต้องเริ่มผ่อนนะครับโดยการตัดเงินต้นก่อนแล้วก็ตัดดอกเบี้ยก็ตัดเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระ ตัดดอกเบี้ยแล้วก็ตัดเบี้ยปรับซึ่งแน่นอนครับทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการนี้แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับคือเบี้ยปรับเดิม กฎหมายกำหนดไว้ที่ 18% แต่ในทางปฏิบัติเมื่อมีคำพิพากษาแล้ว ศาลจะพิพากษาให้อยู่ที่ 7.5% แต่ของใหม่เนี่ยนะครับเราจะอยู่ที่ 0.5% เพราะแน่นอนครับเบี้ยปรับที่ลดลงจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญต่อทุกคนครับ
ดอกเบี้ยเงินกู้เป็นเท่าไหร่คะ
ดอกเบี้ยเงินกู้ของเราคือ 1% ตั้งแต่ตั้งกองทุนมาเลยครับ เราคิดดอกเบี้ยเพียง 1% ตลอดทาง
ตอนนี้ก็ยัง 1% อยู่ไม่ได้
ดอกเบี้ย 1% แต่เบี้ยปรับเหลือ
อันนี้ปรับปรุงแค่เบี้ยปรับใช่ไหมคะ
0.5 ครับ
อ๋อ นึกว่าจะลดดอกเบี้ยให้
กระทรวงเกษตร
อยู่ใกล้โรงสี
จริงดอกเบี้ย 1% ก็ค่อนข้างเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างจะต่อปีนะครับ
ก็เลยเสียงดัง
1% ต่อปีครับ
อ๋อ 1% ต่อปี
ครับผม
ก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเสริมอีกนิดนึงนะครับ คือ รายที่ ยังคงไม่ได้ปิดบัญชีนะครับ เมื่อฟังตรงนี้ผมเชื่อว่าผู้กู้จำนวนนี้สงสัยว่าเอ๊ะ ตกลงฉันจ่ายไปครบหรือยังจ่ายไปเกินหรือยังนะครับ ขอคร่าวๆอย่างนี้ได้ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าท่านเคยกู้ไปเป็นเงินจำนวน 100,000 บาท จริงๆส่วนใหญ่เกินนะฮะแต่ว่า 100,000 บาทเป็นตัวกลมๆมาแล้วกันนะฮะ แล้วในอดีตเนี่ย ท่านผ่อนมา จะผ่อนตรงผ่อนผิดนัดอะไรไปบ้างเนี่ยครับ ท่านผ่อนมาทั้งหมดเป็นเงินมาถึงกยศ.แล้วอะ ถ้ามากกว่า 150% ของเงินที่เคยกู้ไป ก็เช่นนะฮะท่านเคยกู้ไป100,000อ่ะแล้วท่านจ่ายมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะฮะบางที ผิดนัดไปบ้างก็มันเลยไปถูกตัดตรงเบี้ยปรับเนี่ยครับ ถ้าจ่ายมาแล้วเกิน150,000นะฮะ ขอให้ท่านสบายใจได้เลยว่าท่านน่าจะจ่ายมาครบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่ฟังอยู่เนี่ยไปดูสมุดที่จดเลยว่าจ่ายให้กับกยศมาเท่าไหร่แล้วจะจ่ายมากจ่ายน้อยในตอนไหน นะฮะทำไมผมถึงกล้าพูดตัวเลขนี้นะครับเพราะตัวเลขที่ท่านผู้จัดการพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าดอกเบี้ยเงินกู้ของกยศเนี่ย ก็ต่ำเสมอมาคือ1% แต่ตัวที่มันสูงคือเบี้ยปรับ ในขณะที่กฎหมายใหม่เนี่ยแก้ไขเรื่องเบี้ยปรับลงมาแล้วเหลือ 0.5% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านคำนวณมาเนี่ย เดิมท่านอาจจะจ่ายมากๆเพื่อที่จะไป กลบเบี้ยปรับให้ได้เนี่ยครับ มันก็ทำให้ท่านจ่ายมาเยอะ นะฮะแล้วมันไม่ถึงเงินต้นสักที ดังนั้นเนี่ยการคำนวณตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเลขเงินต้นเนี่ยมันลดน้อยหรือแทบไม่ลดเลย แต่ถ้าคิดตามเนี้ยที่ผมให้ข้อสังเกตนะครับถ้าท่านจ่ายมาถ้ากู้100,000จ่ายมาถึง150,000แล้วเนี่ยผมว่าท่านจ่ายครบ
ในกลุ่มนี้จะมีประมาณเท่าไหร่คะ
นะฮะ ใครนะฮะ
ในกลุ่มที่จ่ายประมาณ 150% เนี้ยจะมีสักกี่คน มีการ
มี
ทำเป็นก้อนๆไว้ไหมคะ
ก็ เดี๋ยวท่านกลับไปดูให้ชัดๆเห็นใจท่านนะถ้าเป็นฝ่ายปฏิบัติเนี่ยนะฮะแต่ผมมาพูดตรงนี้ผมมั่นใจนะว่าท่านจ่ายมาแล้ว เช่นถ้าท่านกู้ 200,000 แล้วท่านจ่ายมาแล้ว 300,000 เนี่ยครับ น่าจะครบ นะครับ นะแต่เป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยว่ากัน แต่ผมคิดว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้กู้จำนวน 3,500,000 ราย และผู้ค้ำนะครับอีก2 ล้าน เท่าไหร่ฮะ200,000 3,200,000 รายเนี่ยนะครับที่ท่านมีความทุกข์ใจอยู่ทุกวันนี้นะครับขอให้ท่าน ลดความทุกข์ใจลง แล้วก็ให้เวลากยศบ้างนะครับเพราะว่าการที่จะทำให้ระบบคำนวณด้วยเกิดความแม่นยำกับทุกๆรายจำนวน3 ล้านกว่ารายเนี่ย ท่านต้องทำงานด้วยความเข้มข้นนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านแจ้งข้อมูลที่ผิดพลาดไปเช่นสูงไปนะฮะก็ไม่ถูกต้องแน่นะครับหรือต่ำไปกลายเป็นเรื่องที่ต้องมารับผิดในสิ่งที่ท่านได้ให้ข้อมูลไปเพราะฉะนั้นขอความเห็นใจด้วยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งขอความเห็นใจท่านปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ท่านมารับหน้าที่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยท่านไม่นิ่งเฉยแล้วก็ดำเนินการในเรื่องนี้ นอกจากนั้นเดี๋ยว เรา3คนนะครับจะขอขึ้นไปประชุมคณะกรรมการแก้ไขหนี้สินภาคประชาชนต่อนะครับเพราะว่ายังมีหนี้อื่นๆอีกนะฮะแล้วผมก็เรียนว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับท่านจะเห็นความคืบหน้าของการแก้ไขหนี้ส่วนอื่นๆอีก นะครับ ครับขอบคุณครับ
ถ้าสมมติว่ามี เราจ่ายไปแล้ว150เนี่ย งวดหน้ายังเป็นหนี้อยู่ไม่ต้องจ่ายแล้วใช่ไหมคะหรือต้องจ่ายก่อน
ก็จ่ายไปครบแล้วอ่ะ
ไม่ยังมีถ้าเป็นกฎหมายเดิมอ่ะเรายังมีหนี้อยู่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเราจะควรจะหยุดเลยรอบหน้าหรือเปล่า ท่าน
ผมไม่แนะนำคนอื่นนะ
โอเคให้หยุดเลยนะตามนั้น
ขออนุญาตครับคือก็ติดต่อกยศมาเลยว่าเราจ่ายไปแล้ว150ทุกวันนี้โทรศัพท์ไปติดต่อยากใช้ระบบไลน์ครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ตามนั้นนะ อันนี้มาเอามันเฉยๆค่ะ
ไอ้หมอนี่ภาคประชาชนแล้วนะ
ไม่ได้